สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาสังคมศึกษา เราจะมาเรียนรู้เรื่องของพุทธประวัติ ตอนตรัสรู้ ความเดิมตอนที่แล้ว เจ้าชายสิทธัตถะทรงเสด็จกลับจากการเที่ยวชมพระนคร และได้พบกับเทวทูตทั้งสี่ เมื่อเสด็จกลับปราสาท ได้พบกับเหล่านางรำที่กลางวันงดงามไร้ที่ติ แต่พอตกเวลากลางคืนกลับนอนเกลือกกลิ้งอยู่บนพื้น ทำให้รู้สึกปลงสังเวช ในวันเดียวกันนั้น พระนางพิมพายโสธราได้ทรงประสูติพระราชโอรส เจ้าชายสิทธัตถะทรงพระราชทานพระนามพระราชโอรสว่าพระราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วง แต่ในทางกลับกัน เจ้าชายสิทธัตถะทรงรำพึงคำว่า ลาหุล โดยไม่ตั้งใจ เนื่องเพราะทหารใกล้ชิดได้ยินพระราชดำรัส บ่วงเกิดขึ้นกับเราแล้ว เป็นเหตุให้ทรงตัดสินพระทัยออกผนวชในวันเดียวกันนั้น ในวันเดียวกันนั้น เจ้าชายสิทธัตถะทรงรีบเสด็จออกจากพระราชวัง ด้วยม้ากัณฐกะพร้อมกับนายชนะอำมาตย์ผู้ใกล้ชิด เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงเสด็จถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา ทรงปลงพระเกศาด้วยพระองค์เอง และทรงอธิษฐานว่า หากทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ขอให้มวยผมของพระองค์ลอยอยู่ในอากาศ แต่หากทรงทำไม่สำเร็จ ขอให้มวยผมตกลงสู่พื้น ในเวลาเดียวกันนั้นเมื่อจบคำอธิษฐาน ได้ทรงปล่อยพระหัตถ์ มวยผมของพระองค์จึงลอยอยู่ในอากาศ พระมหาพรหมจึงนำพานทองมารองรับไว้ นำไปประดิษฐานในเทวโลก ดังนั้นแล้วจึงทรงครองผ้ากาสาวพัสตร์ที่ท้าวมหาพรหมนำมาถวาย และทรงให้นายชนะนำฉลองพระองค์และพระภูษาบางส่วนกลับไปถวายพระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดา เพื่อทรงบอกว่าทรงตัดสินพระทัยในการออกผนวช ในเวลาเดียวกันนั้น ม้ากัณฐกะที่ไม่อยากจากพระองค์ไปไหน จึงตรอมใจตาย และได้กลายเป็นเทวดาบนสวรรค์ เมื่อข่าวการผนวชแพร่ออกไป เหล่าบุตรพราหมณ์ทั้งหลายที่เคยทำนายพระลักษณะเมื่อแรกประสูติ พร้อมกับพราหมณ์โกณฑัญญะ ได้ขอมาปรนนิบัติรับใช้เป็นผู้อุปฐากดูแลพระองค์ พระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา จนร่างกายซูบผอมก็ไม่ทรงบรรลุธรรม ท้าวสักกะเทวราชกลัวว่าพระมหาบุรุษจะถอดใจ จึงได้ดีดพิณสามสาย สายหนึ่งตึงทำให้เสียงไม่ไพเราะ สายหนึ่งหย่อนทำให้ไม่เกิดเสียง สายหนึ่งพอดีทำให้มีเสียงที่ไพเราะ ทำให้พระมหาบุรุษดำริได้ว่า เคร่งปฏิบัติมากไปทำให้เกิดทุกข์ ทำให้กลับมาฉันอาหารตามเดิม ไม่เคร่งเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ปฏิบัติโดยใช้ทางสายกลาง ทำให้พระวรกายกลับมาแข็งแรงดังเดิม เมื่อปัญจวัคคีย์เห็นดังนั้นแล้วจึงเกิดความไม่เชื่อถือ จึงพากันจากพระมหาบุรุษไป ครั้นในเวลาต่อมา พระมหาบุรุษทรงเสด็จมาประทับใต้ต้นไทรงาม ได้มีนางสุชาดานำข้าวมัทุปายาสมาถวาย เพราะคิดว่าพระมหาบุรุษเป็นเทวดาจากต้นไทรงามนั้น เหตุเพราะนางสุชาดาได้มาอธิษฐานขอพรกับต้นไทรงามว่าขอให้นางได้บุตรตามความตั้งใจ เมื่อพระมหาบุรุษเห็นความตั้งใจของนางสุชาดา จึงรับข้าวมัทุปายาสนั้นไว้ หลังจากพระมหาบุรุษทรงเสวยข้าวมัทุปายาสแล้ว ได้ทรงนำถาดทองไปลอยในแม่น้ำเนรัญชลา พร้อมทรงอธิษฐานเสี่ยงทายพระบารมีว่า ถ้าได้ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ถาดทองนั้นลอยวนทวนกระแสน้ำ แม้นว่าทำไม่สำเร็จ ขอให้ถาดทองลอยตามกระแสน้ำไป เมื่อทรงปล่อยพระหัตถ์ ถาดทองได้ลอยวนกระแสน้ำขึ้นไปจนถึงวังวนแห่งหนึ่ง จึงได้จมลง ซ้อนทับกับถาดทองอีก3ใบก่อนหน้า จนเกิดเสียงกังวาน ทำให้พระยานาคราชที่นอนหลับอยู่ตื่นขึ้น จึงได้ทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นอีกหนึ่งพระองค์บนโลกมนุษย์ ก่อนที่พระมหาบุรุษจะทรงตรัสรู้ พระยาวัสวดีมาราธิราชได้ออกมาขัดขวางการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระยามารก็ไม่สามารถกระทำการใดๆได้ จึงให้เหล่ามารบุกโจมตีอีกครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ ด้วยพระบารมี พระแม่ธรณีจึงแสดงหลักฐานด้วยน้ำที่รองรับไว้ จากการบำเพ็ญเพียรและทานบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้เหล่ามารทั้งหลายลอยตามกระแสน้ำไป หลังจากขับไล่หมู่มารแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรบรรลุญาณขั้นที่สอง จุตูปปาตญาณ หลังเที่ยงคืนในวันเดียวกัน บรรลุญาณขั้นที่สาม อาสวักขยญาณ คือรู้แจ้งเรื่องของกิเลสและอริยสัจสี่ คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เมื่อทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เหล่าธิดามารทั้งสาม ได้แก่ นางตัณหา นางราคา และนางอรดี พยายามล่อลวงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระองค์ทรงเสวยวิมุตติสุขคือ หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง หลังจากเสวยวิมุตติสุขได้ 7 วัน ได้เสด็จมาประทับใต้ต้นจิก ณ สระมุจริน แต่บังเกิดฝนตกหนัก 7 วัน 7 คืน ทำให้มุจรินนาฏราชเกิดความศรัทธา ขอบวชในพระพุทธศาสนา แต่ไม่สามารถบวชได้ เพราะเป็นนาฏราช จึงได้เพียงขดกายเจ็ดรอบ แผ่พังพานเพื่อป้องกันลมฝน จึงเกิดเป็นปางนาคปรกขึ้นในตอนนั้น หลังจากทรงตรัสรู้ ท้าวมหาพรหม ท้าวสักกะเทวราช และเหล่าเทวดาทั้งหลาย ต่างแวะเวียนมาฟังธรรมจากพระพุทธองค์อยู่เสมอ จนถึงกาลหนึ่ง ท้าวมหาพรหมได้กราบทูลเชิญเสด็จไปโปรดสัตว์โลก พระพุทธองค์จึงพิจารณาว่าบุคคลใดจะเป็นบุคคลแรกที่จะทรงแสดงธรรมโปรด แต่ไม่มีบุคคลจะสามารถเข้าถึงธรรมของพระองค์ได้เลย ด้วยพระมหากรุณาจึงพิจารณาเห็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จึงเสด็จออกไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิมฤคทายวัน ตอนนี้เนื้อหาพุทธประวัติตอนตรัสรู้ได้จบลงแล้วนะคะ ในคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้พุทธประวัติตอนปรินิพพานกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ